กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมอยู่กับผม
สตอรี่อนิเมะ
วันนี้จะมาจีบผัวนะครับ จีบผู้ชาย ห้องนี้มีสองคนไหม เฮ้ยมาถึงก็อะไรวะเนี่ย ใครดูหนังโป๊ครับ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงนะ
โห
เราดูหนังโป๊เองแหละขอโทษ
คุย
<laughs>
<laughs>
อะไร
ผมก็ว่าอยู่เสียงดังแล้วเราอะเบาๆลงบ้าง
เออบอลว่างๆนะเอ็กนะ
เธอเขายอมรับว่าตอนเขารอเธอเขาแอบดูหนังโป๊อยู่
เร็ว
เฮ้ยสองคนนี่แฟนกันแน่เลย
เขาเพิ่งได้ เขาเพิ่งได้ชื่อคลิปมาขอโทษ
ไออันที่มันเอายัด
สองคนนี่แฟนกันจริงด้วย
จาก
ไม่ไหวไม่ไหว
คุณตัวแปดใช่ไหมครับ
สาธุให้กูได้เถอะสาธุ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 
ชื่อโอมครับผม
ใช่ไหมครับ
โอมโอม
กดไปเลยครับ 10 ครั้งกดไปเลยครับ10
ไม่ได้ครับคุณโอ
ครั้งได้แน่นอนครับ
สวัสดีฮะแล้ว
ตั้งพ่อมึงสิ
โต๊ะห้าชื่ออะไรครับ
ชื่อที่รักครับ
เฮ้ยเธอเขาได้ท่าเต้นเขาได้ท่าเต้นเขาได้ท่าเต้น
เฮ้ยโอเคครับที่รัก ผมชอบนะเนี่ยคนที่ชื่อแบบเนี้ย
เอาอี เอาอี
เธอจะแย่งผัวเราไม่ได้เนาะ
เอ๊ะอยู่แถวไหนครับ
ทำไมเหรอ
ไม่ผมก็ถามเฉยๆไง
อ้าว
อ๋อ คุณนายอยู่ทางไหน
ผมก็อยู่แถวบ้านผมนี่แหละครับผมไม่ได้อยู่ไหนหรอก
อ๋อ งั้นผมก็อยู่แถวบ้านคุณนั่นแหละครับ
เฮ้ย
ไม่กูหา
อยู่ตรงไหนอะ
เฮ้ย
ไปหาได้ไหม
หันตู้ไปเลย ตู้ไปเลย
อ้าวแล้วถ้ากูไม่โหลดอีกอ่ะเอา
ได้เดี๋ยว
เอ๊ะ
คุยแชท ได้แล้วเธอฮะ
หัวมึงจะโดนล่อแล้วยังเล่นเกมเลย
<laughs>
เชิญเลยตามสบายดอมเลยไป
โอ้
อายุเท่าไหร่กันอะ
อ่า
พ่ออายุ10 ขวบครับผมก็อายุ10 ขวบครับ
เฮ้ยเด็กๆผมชอบเลย
เฮ้ย
อ๋อ
ชอบเด็กไม่เท่าไหร่ครับแต่ชอบโตห้ามากกว่า
คุยไม่
ใครแต่งเลยปะเข้าหอ
เอาดีเอาดี
เอ้ยกูขอนั่งดูด้วยดิ
โอ้
กูดูด้วย
ไม่
เออ
ไม่ได้มันต้องแบบแค่ผมสองคนพอ
ใช่
งั้นกูไม่ให้ไม่ต้องเอาจบ
<laughs> ไม่ให้เฉย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มีเอฟเฟกต์แบบซูมเข้าซูมออกแบบโอ้ยโคตรเท่เลยอ่ะเอ้ยเกิน
เนี่ยเห็นว่าโต๊ะห้าเขาสนใจแต่เกมอะเขาไม่สนใจนายหรอกนายมาอยู่กับเราดีกว่าเราอยู่กับนายทั้งคืนเลย
โอเคนาย
ไอ
นะ
เราไปหานายดีกว่า
ได้ได้
เออขอโทษกูไม่ดีเองแหละ
สามารถ
ลบเกมละไม่เล่น
<laughs>
โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ลบเกมก็มาวะ
ลบรอบที่สองแล้ว
เฮ้ย
เฮียงอนเฉย
กูเพิ่งโหลดกลับมาวันเสาร์ที่แล้วเองเว้ย
กูมาทำเขาแตกแยกวะเนี่ย
อืม แล้วใครบอกให้มึงลบ
ก็มึงบอกว่ากูเล่นแต่เกมอ่ะกูก็ลบทิ้ง
ตัวแปลกไปเราเข้าหอกันเถอะ
ไปดิ
เออไปเลย
เราลุกนั่นนายรับนะเคียวะ
ได้ได้สลับกันไม่ได้เหรอผมก็จะแบบ
อ๋อ
อยาก
สลับกันได้อ่ะสลับก็ได้
อ่ะสลับสลับเนาะ
ตัวแปดไปเราเข้าหอนเถอะ
ไปดิ
เออไปเลย
เราลุกนั่นนายรับนะเคียวะ
ได้ได้ สลับกันไม่ได้เหรอผมก็จะแบบ
อ๋อ
อยาก
สลับก็ได้อ่ะสลับก็ได้
อ่ะ สลับสลับเนาะ
โห เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
อันนี้คือหนีเมียมาหาผัวใช่ไหม
เหลืองเฉย
โต๊ะห้าเนี่ยต้องโดนผมแล้ว
โอ้
งั้นแลกกันเอาเมียนายมาเราจะเอาผัวนะเราให้เธอโอเคไหม
แลกกันเฉย ผม มาดิมาดิ
แลกกันนะ
ได้ได้
<laughs>
เอา
เอาไปเลย
เสียงขับทำไมชั่วร้ายอยู่วะ งั้นเดี๋ยวผมเรียกแมวผมมาก่อน
โอเคเมียนายมาผัวเราไป
โอ้ย โอ้ย
เฮีย
เฮ้ยยังไง
คือจะทิ้งกู
เอาก็มึงอยากได้เขาอะอยากได้เขาเป็นผัว
มี
ชอบผู้ชายไม่ใช่เหรอ
จบแล้วผู้ชายก็เฮียแล้ว
โต๊ะห้ามาอยู่กับผมดิเดี๋ยวผมเติมให้
ไม่มีตังค์ โอ้ยโอเค
โอเคตกลง
นาย
แย่ว่ะ
นายบ้านเลขที่มาเลย
ไม่นายต้องเติมตังค์ให้เราเราจะเอาผัวเราให้นายเลย นายโอนมา90 วอเร็ว โอนมา90 วอ
นี่ขายจริงใช่ปะ
เอ๊ะ
ขายจริงใช่ปะ
ขายจริงๆราคามันไม่ถูกขนาดนี้เลย
อ๋อกี่บาทกี่บาท
ราคาเช่าคือ90 วอราคาจริงก็ประมาณ2,000
อ๋อ
วออะ
โอเคกูกลายเป็นสินค้าไปแล้ว
2,000
อะไรวะ
จบแล้ว
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาเลยครับ
ว่าเดี๋ยว
รู้ว่าโต๊ะแปดต้องเอาแน่เลยคนเนี้ย
เฮ้ยอยู่แล้ว
โห
ผมเอาทุกคน5-1ก็ไหว
โอ้โห
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ผมนาน185ใน5 วิ
<laughs>
โอ้
แบบ อีดอกไอ้ผู้ชาย
เคยชะนีเราไปเจ้าผู้
อีชะนีของกูอีดอก
โอ้ย ทำไมเธอเหมือนจังวะทำไมเธอเหมือนจังวะ
ไม่เราอีดอกมึงหยุดพูดสิไม่เหมือนหรอกแต่กูเป็นเลยอีดอก
ไอ้
อุ้ยชัดเลยอ่ะแก
เอ้ยมึงอย่าแรงสิ
ทำไม
อีห่า
โหดร้ายวะ
กูจอง
เอ้ย
โอ้พี่ชายขาโนโนโนเจ็บมาโอ้โอ้ว้าว
เอายังไงดีวะ ฮัลโหลสวัสดีครับ อ๋อสวัสดีครับผมครับผม โอเคครับ ได้ได้
ครับครับร้องร้องอะไรครับร้องอะไร
เฮีย กูพูดคนเดียวตั้งนานเพิ่งมาพูดนี่นะ อะไรนะครับ
อ๋อเพราะมากครับขอบคุณครับเพราะมาก
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณที่ชม เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้คือแบบมันเป็นยังไงบ้างที่ผมร้องอ่ะ
ครับเพราะมาก ใช่ครับคือเสียงดีมากครับคือแบบเสียงใสมาก คือเหมือนเกมน้ำค้างเนี่ยอย่างกับแบบคุณแบบ
อืม
ชาติที่แล้วคุณเกิดมาแบบคุณเป็นนกกาละเวกหรือเปล่าคุณกลับชาติมาเกิดอ่ะ
<laughs> เกินบางที <laughs> แล้วแบบมีข้อติชมไหมครับแบบผมผิดพลาดตรงไหนบ้างอะอะไรแบบนี้
คือข้อผิดพลาดอ่ะ คือคุณไม่หล่อเว้ยคือข้อผิดพลาด
อ๋อคือผมไม่หล่อใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่คือทุกอย่างดีหมดแต่ผิดอย่างเดียวคุณหล่อคุณหล่อสู้ผมไม่ได้อ่ะ
เกี่ยวอะไรวะเนี่ย <laughs>
นั่นแหละครับข้อเสีย
อ๋อเดี๋ยวผมจะไปปรับปรุงแล้วกันนะครับขอบคุณสำหรับคำติชม
ครับ ครับครับ
นี่อะไรวะเนี่ยกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย อ่าไหนพี่ลองร้องเพลงให้ผมฟังบ้าง เป็นยังไง
อืม
เฮ้ ย
Once upon a time
อื ม
เป็นไงแค่เริ่มแค่เริ่ม
อืม อ่าต่อต่อต่อ
Elevator nowhere Hey no come se
เพลงเหี้ยอะไร
ไหนไหนคุณลองร้องอีกสักก่อนนะ
<coughs> ครับผม
เอาเอา โอ้โห คุณที่ไป MasterChef ได้เลยนะเนี่ย
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ MasterChef เลยเหรอ
ใช่
<laughs> เหี้ย
ใช่ คุณนี่แบบไป MasterChef ไปเชฟกระทะเหล็กได้เลยนะเนี่ย
เกี่ยวอะไรกับมัน เฮ้ย
สุดยอดสุดยอด
เสียงผมมันขนาดที่แบบไปขนาดนั้นได้เลยเหรอ
เสียงดีแหละ นั่นดิ
อุ้ยผมต้องลองไปสมัครแล้วแหละ
คือคุณผ่าน MasterChef ได้เลยอะถ้าเสียงขนาดเนี้ย บอกเลยคุณเป็นกุ๊กมือหนึ่งแน่
เฮ้ย โอ้โหเสียงผมมันเพราะขนาดนั้นเลยเหรอ
ๆนั่นดิครับ คือผมฟังยังแบบ หิวข้าวเลย
<laughs> ฟังแล้วหิวข้าวอีก
นี่ผมฟังผมนี่หิวข้าวเลย
อืมขนาดนั้นเลย
นี่ครับครับโอ้โห เกินไป
เสียงผมยังขนาดนี้อ่ะถ้าเสียงนายคงไม่ไปไอ้นี่เหรอ ไปไหนดีวะ
ไปไปอะไรครับ เอาคิดไม่ทันนะคิดไม่ทัน
<laughs>
คิดไม่ทันเฉยเลย
อ่ะเปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่า <coughs> โอเคผมต้องไปแหละ
เอ้าครับ
<coughs> เออเออเออ ได้ยินเสียงดนตรีปะ
นี่นี่ครับ
<laughs> กูเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่ผมต้องถามคุณต้องถามตัวเองด้วยแหละผมนี่ผมนี่แหละเป็นคนแท้ต้องถามเนี่ย
เออ ฝากพระจันทร์ช่วยไปบอกเธอทีต้องการอะไรทำไมใช้เงินก็พอมีผมดีไม่พอหรือเป็นเพราะเธอไม่พอดีแล้วก็ไม่ได้ติดที่เธอก็เนียนแน่ you know me ก็ไม่ได้เป็นแบบที่เธอหวังและแบบที่เธอต้องการอยากบอกว่าเธอน่ารักแค่นั้น
แยกย้ายครับแยกย้าย
แยกย้ายย้ายกลับบ้านไปนอน ง่วง
เอาไว้แค่นี้นะครับคุณผู้ชมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ
อือหือโอเคครับบ๊ายบายฮะ